เออ ก็สวัสดีนะทุกคน อยู่กับผม Hawkeye และ Black Widow เปล่า GUYDRUMER ฮะ โอเค ก็ไปลุยกันต่อฮะ ไปที่ตึก Oscorp ไปตามล่า Green Goblin กันดีกว่า <coughs> โอเค ไปไหนวะ ตามไป อ๋อ นี่ไง ตามไป โอ้โห วิ่งอย่างช้าเลย อืม โอ้โห ตรงนี้เป็น Silver Object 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 ไม่ใช่ Object ระเบิด
Look around. There might be targets in the
I'm sure they won't mind if we trash the place a little more.
ปึ๊บ ต้อง นี่ไง อีกที ยิงไม่ได้วะ อ่านี่ไง อ้าวเฮ้ยติด ฟัก บิว เออ ไป แหม ติดเค ผิวมาก ไป ถ้าเสียงผมอ่อยๆนะก็ขออภัยครับ เพิ่งตื่นไง ตรงนี้ Black Widow ใช่ไหม ทำไม Black Widow ไม่ตามมาวะ ปึ๊บ
Hey, uh, grab me a chicken Alfredo while you're over there, huh?
ปึ๊บ เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมเนี่ย
You want me to pick up your dry cleaning too?
ไปทางนี้ เอิบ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  ผิวมากค่ะ โอเค เก็บตังค์แป๊บ อืม ตัดพลังงาน เออ ลงได้ละ อัพ ไปเข้าไป ธนูเชือก อืม อืม Let's go silver object แปะ Oscorp
Looks like that booth scans for employees.
อืมมันมีเครื่องสแกน
Shouldn't be a problem for you, right?
หายตัว อ่ะ โอเค อืม ไป <coughs>
Within the Oscorp building's high security perimeter, Norman Osborn's labs undertake secretive research into radical new chemical and genetic technologies.
ไป อยู่ในตึก Oscorp แล้วนะครับ อ่า สไปเดอร์แมนมาไง
What took you so long?
<laughs> เมื่อกี้สไปเดอร์แมนบอกว่า มาช้าจังอะไรเงี้ย อืม ขึ้นเล็บมาแล้ว โอเค อ้าว เสียงกีกอบลิน โอ้โห ปาระเบิดส้มนี่หว่า เฮ้ย เอา เชียร์ละ เอา เอา ฮอกอาย ฮอกอายเกิดอะไรขึ้น อ่ะ
Clint, you shouldn't have.
กรีน มัน ไม่เข้าคุณเลย
Hmm.
โอเค สไปเดอร์แมนมาไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะ อืม อืม
Where did Green Goblin go?
Don't worry, the Goblin will be waiting for us.
อึบอึบ อึบ กี้เหมือนฮอกอายจะ ติดนะฮะตูด
Proceed with caution. We need to find him and that Cosmo spread.
โอ้โห ไป บาร์บิโด ให้ไวเดี๋ยวคลิปยาว Oscorp เอ่อ มีสีอะไรบ้าง เหลือง แดง ฟ้านะฮะ เหลือง แดง ฟ้า อ่า โอเค ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ Black Widow ในภาคนี้เท่าไหร่ มันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยเหมือน Black Widow เท่าไหร่ ผมชอบในภาค The Avengers มากกว่า เออ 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 สไปเดอร์แมน อืม ไม่ทำลายละ เล่นเลย ฮึบ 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 ดึง อ่า ไม่มีอะไรเลยอะ เอาง่ายจัดเลย เฮ้ย Silver Object เงิน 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 เรียบร้อย แบ็ควิโดว์ แจ๊ะ สีอะไรบ้าง ก็มีเหลือง แดง ฟ้า อืม โอเค ไปเลย สไปเดอร์แมน
Coming through!
อ้าว เชี่ย
Alert! Security breach detected. Emergency protocols engaged.
นี่ไง Spider-Sense
That's not good.
จัดเลยค่ะ เออ เออโหเต็มหน้าเต็มตาเลย ยิงแม่งเลยแปะจุก เออ
Need a lift, guys?
อะไรปะ อ้าวเฮ้ยเดดพูลมาไงวะ อ้าวตัวแตก เดดพูลกู
Caution. Possible laboratory break-in confirmed by big explosion. Please direct your panic-stricken running to the nearest exit.
กี้เดดพูลมาไงไม่รู้อะ
Attacked with an elevator?
อ้าว
That's wrong on so many levels.
เฮ้ยล่วงอะ ตัวเกมเป็นอะไรเนี่ย เอออย่างงี้เด็นี่แหละ เออ เย้ ต้องเปลี่ยนเป็นฮอกอาย ทำลาย Silver Object ปิ้ว ดึง ดึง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  นั่นแหละ
Give up the cosmic brick, Goblin. Game's over.
Oh, it's just begun, Web Brain.
อะไรปะ
Catch me if you can.
มาเราต้องใช้ Spider Sense ด้วย เอ้ย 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 ไอ้หลบเหรอหลบเหรอสไปเดอร์แมนเนี่ยนะ เอ้า เฮ้ยเหี้ย ใครรู้วะ ไป
My spider sense again. What is it?
What is this? แจ๊ะ จัดแล้วไง บิล
Cameras are triggering the lasers.
ตรงนี้มีเครื่องสแกน
There must be a way to get past.
ไปไม่ได้ เอ้ย อย่า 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 นี่เลยจ้า เวง เออสไปเดอร์แมน ปึ๊บ ปล่อยใย ดึง เออ กี่กอบลินอยู่นี่นี่
I'm sorry, but you three don't seem to have the proper visitor passes.
อ้าว มาผ่านมันไม่ได้เฉย เอาขำขำ อะไร เอ้า เฮ้ย ล่วง เชี่ย
Do.
อ้าว อ้าว
I'll be on my way shortly.
อะไรฟะ เอาสแตนลีย์มาไงวะ เอาล่วง เรียบร้อย
Wow,
สแตนลีย์มา ไงไม่รู้
getting a visitor pass around here is grueling. This stinks.
Goblin and the Cosmic Brick will have to wait. We need to get out of here.
เมื่อกี้อยู่ดีๆสแตนลีย์ก็ลงมาด้วยนะฮะ งงเลย แล้วใครที่ไม่รู้จักสแตนลีย์ก็น่าก็เขาก็น่าจะเป็นคนสร้างมาเวลนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เห็นบ่อยอยู่นะฮะ ไปเล่นนอกรอบมา เฮ้ย วีนอมมาไง อ่ะศัตรูวปรับของสไปเดอร์แมน ฮอกอาย เธอมีปืน เอา หายตัวเฉย เก็บตังค์รัวๆ ตอนนี้จะมีศัตรูไหมอ่ะ ปึ๊บ ต่อไปก็ใช้ ฮอกอาย เฮ้ย เดี๋ยวต้องสู้ก่อน แบ็ควิโดว์ อืม นี่ อีสายฟ้าด้วย ซีวอล์กเจ้าต้องทำลาย ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่ง ยิงผิดเลยค่ะ ห่านเอ้ย อืม เออ
My spider sense again.
สไปเดอร์เซน
What is it?
ดึงอีกแล้ว อ้าว ดึงผิดทางด้วย เป็นไงล่ะ เออ
Oh, great. Looks just like symbiote goo.
อึ๊บ โอะ อืม อ่า แถวนี้ต้องมีอะไรสักอย่างนั่นแหละ ตรงนี้อะไรอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ต้องใช้วีนอมกับ เอ่อ หรือไม่ก็โลกินะฮะ ในการว้าร์ปลงไปข้างล่าง ซึ่งเป็น เอ่อ ซึ่งข้างล่างมันมีของอยู่นะฮะ เออ ปีนขึ้นนี้แหละ น่าได้แหละ ต่อย ไม่ได้ต่อยเตะ ยายแข็งแกร่งกว่าอะไรทั้งสิ้น เอ้า แบ็ควิโดว์มาทำไม โทษที แบ็ควิโดว์ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นแค่อุบัติเหตุทางการยนต์ ไม่ใช่อะไรบ้า เฮ้ย เกิดจม อืม อุ้ยเงิน เงิน นี่ไง ตรงนี้ต้องใช้พวกมีพลังจิตนะฮะ <coughs> ไปแบ็ควิโดว์ เล่นเลย แก กด H ค้าง ปึ๊บ อ่า ฮอกอายอยู่ไหน ฮอกอายอยู่นี่ จะลงมาทำไมกันล่ะไอ้บ้า โอเค โอเค ก็อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยไป แกะ Black Widow อยู่ไหน ข้างบนมันมีเครื่องเซ็นเซอร์อยู่ต้องใช้ Black Widow นะฮะ โดดทีละขั้นตอนแบบไม่ step อ๋อหายไปแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้น เอ้ยเฮียแล้ว กดผิด อืม อ่า เท่านี้ก็มีบันไดแล้วนะฮะ <coughs> เราจะไปตืบ Green Goblin นี่กัน แล้วก็ Venom เออล่วง เออ ขึ้นไปเลย Black Widow ให้ผู้ชายอยู่ข้างล่างมอง ไม่มีอะไร แค่มองขาเอง
Open sesame!
Good work.
อ่ะ
What happened here?
เล่นสแลก เลย
The whole lab's been abandoned.
ด่านนี้ผมอาจจะแหลกหน่อยนะฮะ ก็มันมีพวกใช้นี่เยอะ ใช้อะไรการ์ดจอในการทำงานเยอะมาก เช่นเงี้ย ไอเหนียวเหนียวของ Venom เนี่ย โดยเฉพาะเลย ขออภัย เมื่อกี้ เผลอกดปุ่ม Windows โอเค ไป ต่อ Venom อยู่ตรงนู้น อยู่ในห้องที่ปิดประตูด้วย
Seems like the power's out. If we can find a power generator, we should be able to get it back online.
เออ ทำลาย อืม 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 สไปเดอร์แมน เก็บตังค์ให้หน่อย วิง อ่ะ ไม่เก็บไม่ได้อ่ะ เอาไว้งั้นไปช่างมัน คลิปยาว รีบๆดึง รัวๆรัวๆเออ ออกมาให้ประกอบแล้ว เยี่ยมมาก ออกง่ายจ๋า ยิงเลย วิล แวร์วิโด ปึ๊บ อืม เออ ยังไง อ่า อ่า อืม โอเค อย่างนี้นะครับ
Power restored to caution advised.
เปิดประตู มีนอกออกมา
Restored the what? Uh, never good when the important part is covered by static.
อืม สไปเดอร์แมน ตัวนี้จะมีคนพังตัวนั่นไง อืม กูเพิ่งเล่นมาจำได้ นี่อ่ะ ไอ้อ่ะ อืม เล่นแน่นอน เปรี้ยวเปรี้ยว
Looks like they're coming out of the walls.
ไอ้อ่ะ ข้าวหลังจะไปหาซื้อจอยนะฮะ อันนี้ใช้คีย์บอร์ดเล่น เออ เออ อะไรเนี่ย วีนอมเหรอ วีนอม วีนอมฉบับคน ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ใช่ไหม เอ้า แบ็ควิโดว์ไม่ ขอโทษ ไงเนี่ยวะเนี่ย เยอะเหลือเกิน เออ เฮ้ย เอา มียิงเนื้อไก่ด้วย ตีก็ไม่ตาย ปึ๊บ <coughs> กดปุ่มพลังงาน ฮอกอาย ฮอกอาย ไปแล้ว เออ เออ มันจะตีสไปเดอร์แมนดิฟ้า ไปเลยฮอกอาย บิล บิล นี่ เอ้า อะไรเนี่ย เรียบร้อย เปิดประตูได้แล้ว พร้อมกับสมุนนะฮะ สไปเดอร์แมนดีฝ่า ปึ๊บ อืม อืม พังให้หมด ไม่เว้น ไม่เว้น เออ ล่วงอีกแล้ว ไป let's go เป็น ก็ตรงนี้ให้ประกอบใช่ไหม แต่ อืม นี่จะเป็นการประกอบเอ่อลำโพงนะฮะลำโพงยักษ์นะฮะเพราะว่า Venom เนี่ยหรือเส้นกับดำๆมันเนี่ย มันไม่ชอบ เออเสียงดังๆนะฮะแล้วก็ไม่ชอบไฟด้วยนะฮะ ก็เหมือนในการที่เราไปได้ไปดูหนังไง เหมือนในหนังแหละพูดผิด นี่ ไง
Did you see it freak out because of the loud noise? It's alien symbiotes, all right.
เหมือนในหนังสไปเดอร์แมนนะฮะ ไป let's go มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เห็นใกล้ถึงละ save อะไรไม่ save อายา เป็นไฟดับด้วย อาเจย บอกเลย จอกว่ะ งั้นๆน่ะ บอกเลย ตรงนี้ผมอาจจะแหลกหน่อยนะฮะเพราะว่ามีเอฟเฟกต์น้ำอยู่ตรงข้างๆนะฮะ
Seems like the source of the problem.
เนี่ยพอเดินมาตรงนี้ปุ๊บเริ่มแหลกละ อืม อืม เนี่ยแหลกเลย โอ้ โอ้ย จัดเลยเพื่อน ปิ้ว ปิ้ว ปึ้ม สไปเดอร์แมน ดึง ฮึบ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 อืม อ่า
Flame scared him off.
โอ้ แหลกโอ้แหลกแหลกชึบ
You know, for a totally legitimate
And unsuspicious office tower.
อ่ะ มา ห้องอะไรวะเนี่ย
This place is surprisingly disgusting.
อืม ที่นี่ปลอดภัยตรงไหนอะไร เงี้ย
You said it.
I think that's all of them.
เฮ้ย
Uh,
วีนอมมาแล้ว
no.
โอ้ไม่นะ เออ วีนอมนี่แบบ ฉันเห็นมัน เออ
Uh,
ตาโตเลยทีเดียว ฉันชอบที่จะสิงร่างแกนะสไปเดอร์แมน อ่า ศัตรูคู่ปรับของสไปเดอร์แมนนะฮะ
You brought along a few friends for us to play with.
อืม อืม
Guys, meet Venom.
อืม
Venom, the guys.
เออ เออ
Well,
เอาดิ
one's a girl.
ไอ้อะ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ขำขำขำไป เออ เออ นี่อ่ะ อันนี้ประกอบใช่ไหมจัดไป เครื่องเสียงอีกแล้วลำโพง โอเคจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย อ้าว มีการกำลังลอกคราบเหรอ เออ
We're going to save you till last, Spider-Man!
อืม เอ๊บโอะโอะตบอยู่ได้เออ มาไม่หยุดไม่หย่อน มากันได้เรื่อยๆงั้นมัน โอเคเดี๋ยวไปเตรียมตัวไปก่อนเลย ฮึบ เรียบร้อยค่ะ
Emergency containment measures for super top secret symbiote research activated.
มีเครื่องอะไรวะไม่รู้ เออเออเออ วีนอมทำอะไร ไปยืนอย่างวันนั้นไปนะยืน ไม่ได้ยืนดิ โหนอยู่งั้นไป เจอ เครื่องพ่นไฟหน่อยเป็นไง นี่ไง เออพังเลย ลอกคราบอีกแล้ว ลอกคราบลอกคราบลอกคราบ เออ นี่ไง ปึ๊บมันมากันเยอะเหลือเกิน อืมอืม เหลือเหลือหัวใจเดียวแล้วฝั่งนู้น
My spider sense again.
ไฟเดอร์เซน
What is it?
ดึง ดึง ดึงเออ นี่ไงเตะสักทีก่อนเออ อืมอืม นี่ไง เร็วๆให้ไวเออ เขาจะประกอบไงล่ะ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเออของไง จัดเลยเพื่อน ฟิล ระฆังนะฮะ มีรอบนี้ไม่ค่อยชอบไม่ชอบเสียงระฆังเป็ดเหมือนกันเพราะมันเสียงดังไงล่ะ เฮ้อวีนอมล่วงเรียบร้อย
Green Goblin, come on!
กินกอบลินมานี่อ่า ไปเขาตามวิ่งไปตามระเบียบ โอ้ มันไปแล้ว อืม อ๋อขำขำขำ
Knew I should have packed my anti-goblin arrows.
ลุงนี่ฉันน่าจะเอาธนูสอยกีกอบลินนั่นเนี่ย
Legolas! Ha! Can you and the other Avengers track him down?
อืม
I gotta do dishes, homework, and explain to my girlfriend why I am always, always leaving her waiting at coffee places.
โห เยอะเหลือเกิน สไปเดอร์ แมน
I mean, my life is really hard.
โอ้โห โอ้โหงานเยอะนะเราอะสไปเดอร์แมน <laughs> แล้วก็โหนใยไปตามระเบียบสไปเดอร์แมน อ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตึก Oscorp ไป
Excelsior!
ไม่ได้สักอัน ไป
Tell me you got the brick.
อืม บอกพบซิลเวอร์ได บิกกลับมา
Sorry, sir. The Green Goblin got away.
ขอโทษครับกินก็เรื่องหนีไปได้
Coulson.
โค ซัน
I know, sir. Clean up at Oscorp.
อ่าทำความสะอาด Oscorp แหละ
Tell me you found something.
ตอนนั้นเป็นไง บ้าง
Besides going through about a hundred keyboards for Hulk, I've gone through some of my space data about that Silver Surfer we encountered.
อ่า อ่ะ ฮักพัง คีย์บอร์ดไปร้อยตัว
He was filthy with power cosmic.
อ่า
I was afraid of that.
นั่นแหละที่ผมกลัว
And I've tracked the Silver Surfer's power signature from that mystery ship.
อะไรสักอย่าง
Looks like they landed in Latveria.
อื ม
Latveria? That means Doctor Doom.
Sir, we have a break-in at the raft.
Iron Man, Hulk, you're up.
โอเค
Okay, sir. We'll get right on it.
ครับ ก็เราจะไปเดี๋ยวนี้ อ้าว <laughs> โต๊ะพัง อ่าฮักเอาน้ำชามาให้ <laughs> รู้สึกดี
Ah.
เออ <laughs> อ่า ก็อยู่ที่ Stark Tower นะครับ ตึกของโทนี่ สตาร์ค หรือ Iron Man ของเรานั่นเอง โอเค ไงต่อว่ามา ยังไม่ skip ดีกว่า ดูไปก่อน นี่ไง Iron Man กับฮัก อืม
Why would someone break into the raft?
โอเค part หน้านี่ เราจะมาเล่น
You better check it out A S A P.
Iron Man กับ ฮักกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับผม